รื่องคุณสมบัติผู้สมัครรับเลือกตั้งคือคุณพิธาเนี่ยในกรณีของการถือหุ้นสื่อทั้งสามคำร้องนั้นถูกไม่ไม่รับมาพิจารณาคือตีตกไปเลยนะครับแล้วถามว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่ามันก็เหมือนจะเป็นเรื่องดีในมุมของกองเชียร์นะครับฟินมากๆเลยในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วผมจำได้ช่วงวันศุกร์นะวันศุกร์แล้วก็เป็นวันศุกร์ที่ไม่ใช่เวลาราชการด้วยปรากฏกกต.นึกยังไงไม่ทราบอยู่ก็แถลงมาในช่วงเกือบๆจะค่ำแล้วว่ามีการยกสามคำร้องในการมายื่นร้องเรียนคุณพิธาซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสในนามพรรคก้าวไกลและเป็นหัวหน้าพรรคด้วยเนี่ยมีการยกคำร้องนะครับกองเชียร์ก็เลยเข้าไปในเพจกกต.ปกติจะเข้าไปด่าแต่วันนี้เข้าไปชมเชยนะครับเยี่ยมเลยครับกกต.ยกนิ้วให้วันนี้เป็นนิ้วโป้งนะครับปกติไม่ทราบนิ้วอะไรแต่วันนี้นิ้วโป้งยกนิ้วโป้งให้เลยเยี่ยมมากยกสามคำร้องนะครับฟินมากเลยอีกหนึ่งเรื่องที่ฟินในช่วงนี้คือคลิปประชุมผู้ถือหุ้นนะฮะเพราะว่าคลิปตัวนี้ที่เปิดเผยในรายการข่าวสามมิติ ก็เหมือนจะออกมาเพื่อที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของเอกสารรายงานการประชุมก่อนหน้านี้หกต่อสามเลยทีเดียวที่ไม่รับคำร้องให้เหตุผลคือเรื่องของเวลาครับบอกมันมันน่าจะไม่ใช่เวลาที่มาร้องกกต.แล้วล่ะนะก็ก็ไม่ต้องถามกันต่อแล้วแหละว่าเวลาที่ควรจะร้องคือเมื่อไหร่ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าท่านไม่รับด้วยเหตุผลนี้ แล้วถามว่าเรื่องของหุ้นหุ้นไอทีวีนี่นะ จะไปต่อไหมกกต.คุณไปไม่รับคำร้องแล้วเนี่ยแล้วแล้วสอบต่อไหมต่อครับ ต่อด้วยเหตุผลอะไรกกต.บอกความปรากฏครับ แล้วคำนี้นี่ ก็สุดจะแต่จะตีความนะครับว่าความปรากฏของกกต.เนี่ย ความอะไรปรากฏให้กกต.เห็น นี่ผมไม่ทราบนะไม่มีการแถลงออกมา เพราะฉะนั้นกกต.ถามว่าจบเรื่องนี้ไม่ยังหรอกครับ จะมีการไปเอาผิด ในเรื่องของถือหุ้นสื่อตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องการเลือกตั้งปีหกหนึ่งแล้วใช้ เรื่องอะไรไปเอาผิดใช้ช่องทางไหนใช้รัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสองดูต่อนะครับรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสองว่ายังไงวรรคที่หนึ่งครับนี่สรุปมาให้นะครับสสหรือสวจำนวนหนึ่งในสิบขึ้นไปก็เข้าชื่อต่อประธานของตัวเองสสก็ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรสวก็ต่อประธานวุฒิสภาเข้าชื่อเรื่องอะไรครับเพื่อให้ตรวจสอบ สมาชิกภาพของสมาชิกคนใดคนหนึ่งแล้วแต่อยากจะตรวจสอบใครเนี่ยหนึ่งในสิบยื่นต่อประธานตัวเองให้ตรวจสอบได้โดยการยื่นคำร้องโดยท่านประธานผ่านไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ท่านวินิจฉัย วรรคที่สองครับบอกแบบนี้ ถ้าหากว่าศาลรับคำร้องแล้วก็ดูแล้วมันมีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง น่าเชื่อถือ ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็จะสั่งให้คนคนนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่สสถ้าเป็นสสหรือหยุดปฏิบัติหน้าที่สวถ้าเป็นสวนี่วรรคที่สอง ส่วนวรรคที่สาม ก็จะไม่นับคนคนนั้นเป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะในการออกกฎหมายในการยกมือคือคือเหมือนลืมไปเลยว่าเคยเป็นสมาชิกนี่วรรคที่สามนะครับส่วนวรรคที่สี่ช่องนี้แหละฮะ กกต.สามารถส่งเรื่องวินิจฉัยตามวรรคหนึ่งได้มาตรา สี่สิบสอง วงเล็บสามของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งปี หกสิบเอ็ด นะครับมาตรานี้พูดถึงลักษณะต้องห้ามไม่ให้รับสมัครเลือกตั้งสสลงสมัครไม่ได้ ไม่ต้องเป็นสสนะครับไม่ไม่ได้พูดถึงชนะหรือแพ้สมัครก็ไม่ได้ มาตรานี้และวงเล็บสามพูดถึงเรื่องของการเป็นเจ้าของหรือถือหุ้นสื่อ เนี่ย แล้วก็มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งห้าหนึ่งที่พูดกันเนี่ยมาตรานี้คืออะไรถ้าใครก็ตามรู้ว่าตัวเองมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรานี้ แล้วยังดื้อด้านไปสมัครสสเนี่ย ไม่ว่าจะสสเขตหรือบัญชีรายชื่อ มีโทษจำคุก โทษปรับ ตัดสิทธิ์เลือกตั้งสูงสุดยี่สิบปีและที่สำคัญด้านนู้นครับ คืนเงินเดือนด้วยถ้าเคยรับเงินเดือนมาก่อนเหล่านี้มาตราหนึ่งห้าหนึ่งผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วกรณีของคุณสุรโชคทิวากรนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสทแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี คุณสุรโชคเนี่ย ไปถือหุ้นของช่องเก้าครับอสมท ถือหนึ่งหุ้น มูลค่าห้าบาท ผมพูดไม่ผิดครับห้าบาทจริงๆหนึ่งหุ้นแล้วคุณสุรโชคก็คงลืมหรืออะไรไม่ทราบอ่ะไม่รู้ แล้วปรากฏว่าพอเรื่องถึงศาลศาลท่านวินิจฉัยว่าไม่รู้อ่ะก็คุณถือจริงอ่ะคุณถือหุ้นสื่ออ่ะ หนึ่งหุ้นเนี่ยนะ ไม่ต้องมาพูดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อ่ะห้าบาทของผมเนี่ยคุณสุรโชคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปี มีโทษจำคุกด้วยสองปีปรับ สองหมื่น บาทแต่ว่ารอลงอาญานะครับ นี่คุณสุรโชค นอกจากคุณสุรโชคแล้ว จำคุณศิระได้เปล่า คุณศิระเจนจาคะนี่ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยเหมือนกันพ้นสมาชิกภาพสสตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปีหกสองคือวันเลือกตั้ง คือมีผลย้อนหลังไปถึงวันเลือกตั้งเลยว่าคุณไม่มีสิทธิ์สมัคร ลักษณะต้องห้ามตามนี้ คุณไม่มีสิทธิ์สมัครแล้วมาสมัคร เป็นสสมาได้ตั้งนานเนี่ย ศาลท่านซึ่งเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย บอกว่าให้คุณพ้นสมาชิกภาพเลยนี่คุณศิระยังต่อสู้เรื่องของการคืนเงินเดือนอยู่เลยนะฮะ เพราะว่าโอ้โหเยอะเหมือนกันอ่ะอยู่ต้องต้องกี่ปีอ่ะต้องคืนทั้งหมดอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้คืนนะครับอยู่ในขั้นของการต่อสู้ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่โดนเรื่องทำนองคุณธนาธรถูกคุณศรีสุวรรณจันยาไปร้องกกต.ให้ตรวจสอบ กรณีที่ถือหุ้นวีลักษณ์มีเดียจำได้ไหม ร้องด้วยกฎหมายอะไรครับ รัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสามคือเรื่องสื่อนี่แหละ เรื่องถือหุ้นสื่อนี่แหละกฎหมายคนละฉบับกันเฉยๆเพราะคนละห้วงเวลานะ ทีนี้พอหลังจากมีการไปร้องแล้วนะครับ กกต.ก็มีมติแจ้งข้อกล่าวหาธนาธรในเรื่องของถือหุ้นสื่อนี่แหละ จากนั้นก็มีคำร้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญเวลาต่อมาก็มีคำสั่งในการหยุดปฏิบัติหน้าที่ธนาธรก็เลยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ถ้าเป็นในมุมบวกก็แล้วไปก็เป็นสสต่อแต่เผอิญเป็นมุมลบคือธนาธรสิ้นสภาพสส ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนปี หกสอง เห็นไหมฮะ แต่ในกรณีคุณธนาธรเนี่ยอันนี้ก็หยิบมาให้ดูตามความเป็นจริง เดือนมีนาคมปี หกสาม นะครับกกต.ทำการดำเนินคดีอาญากับคุณธนาธร ที่สน.ทุ่งสองห้องตามพรบเลือกตั้งมาตราหนึ่งห้าหนึ่งประกอบมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บสามเนี่ยคุณคุณไหมฮะเรื่องเดียวกันเลยแล้วต่อมาตำรวจก็มีความเห็นส่งฟ้อง แล้วก็ทำสำนวนส่งให้พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาฟ้องครับฟ้องต่ออัยการปรากฏว่าต่อมาอัยการสั่งไม่ฟ้องซะอย่างนั้น นะฮะอัยการสั่งไม่ฟ้องคุณธนาธรแล้วไงต่อครับสำนวนนั้นก็กลับมาที่ตำรวจ กลับมาที่พนักงานสอบสวนก่อนเลย พนักงานสอบสวนตัดสินใจไม่ได้หรอกครับไปที่ท่านผู้กำกับ ผู้กำกับก็ตัดสินใจไม่ได้ไปที่ผบตรครับ ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรตอนนั้น ถามท่านผบตรท่าน ท่านจะฟ้องหรือเปล่า ฟ้องไหม อำนาจตัดสินใจเป็นของท่านท่านบอกฟ้อง อ้าวถ้าฟ้องงั้นก็ยื่นต่อมาที่อัยการกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าดูไทม์ไลน์ดีๆนะครับมีนาคมปีหกสามโอ้โหไล่มาเนี่ย พฤศจิกายนปีหกห้า สองปีกว่าครับ อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้อง คดีอาญาของคุณธนาธร เป็นอันต้องจบลงตอนนี้คุณพิธาต้องสู้สองขยักสองตอน ตอนแรก ขาดคุณสมบัติหรือเปล่า ไอ้ที่มีหุ้นไอทีวีเนี่ย คุณมีคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสหรือเปล่า ถ้าไม่ขาดแล้วไปครับจบเลยจบ กกตรับรองสสคุณคุณคุณพิธาเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลจบเลยครับจบ แต่ถ้าหากว่าขาดคุณสมบัติด้วยการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันต้องมาตรงนี้ต่อครับ คดีอาญา นี่ฮะค่อยไปลุ้นกันต่อครับว่าอัยการจะสั่งไม่ฟ้องอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ท่านนะว่ามีเหตุผลอะไร นะก็สงสัยอยู่ความจริงก็อยากจะรายงานว่าสั่งไม่ฟ้องเพราะอะไร เขาไม่บอกนะครับท่านไม่บอกก็ไม่เป็นไรครับ เพราะหุ้นดังกล่าวท่านสวประพันธ์บอกเขาถือมาตลอด นะแล้วก็รู้ดีด้วยว่าตัวเองมีทรัพย์สินในส่วนนี้อยู่ ท่านประพันธ์พูดถึงคุณธนาธรด้วยบอกโอ้โหอดีตหัวหน้าพรรคคุณน่ะ เคยโดนข้อกล่าวหาแบบนี้มาแล้วดังนั้นเฮ้ยมันต้องระวังสิ ไม่ให้เดินซ้ำรอย นี่ฮะ แล้วกรณีที่กกตพูดถึงมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีน้ำหนักรับฟังว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติเพราะถือหุ้นตัวนี้ไม่ว่าจะแก้ตัวในเรื่องของเออไม่รู้จำไม่ละไม่ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย คุณประพันธ์บอกอย่างนี้ครับยิ่งมาสร้างสตอรี่ใช้คำว่านิตินิยายคำนี้เป็นคำใหม่ทางการเมืองคุณผู้ชมต้องจดไว้ในพจนานุกรมทางการเมืองด้วยนิตินิยายว่าสละมรดกไปแล้วโอนให้คนอื่นไปแล้วเนี่ย ไม่มีผลแล้วท่านบอกไอ้อย่างนี้ยิ่งคว้างูไม่พ้นคอ ท่านสวประพันธ์บอกเทียบกันไม่ได้ ข้อเท็จจริงมันไม่เหมือนกันน่ะ คุณพิธาไปถือหุ้นบริษัทที่มีปัญหาโดยตรง ส่วนคุณชาญชัยถือหุ้น เอ ไอ เอส และ เอ ไอ เอส ไปเป็นเจ้าของบริษัทที่มีปัญหาคือสื่อมันสองทอด ข้อเท็จจริงจึงต่างกัน นี่คุณพิธาถือหุ้นโดยตรง แล้วถ้าจะสู้เอ้ย ไอทีวีไม่ใช่สื่อ ท่านสวประพันธ์บอกฟังไม่ขึ้น เพราะ ไอทีวี ยังไม่เลิกกิจการ และปัจจุบันนี้ ไอทีวี ยังสู้คดีกับสปน.สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอให้เรื่องอะไรครับดำเนินธุรกิจสื่อต่อไปและคืนใบอนุญาต ยังพยายามอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันในการอยากจะกลับมาเป็นสถานีโทรทัศน์ครับ แต่มันมันออกอากาศไม่ได้เพราะมันไม่มีช่องเท่านั้นเองแต่อยากจะออกทุกวันใจจะขาดยังไม่มีใบอนุญาตเท่านั้นเอง นี่นะฮะ ส่วนอะไรเป็นกระพี้อะไรเป็นสาระสำคัญเรื่องเอกสาร วันนี้ผมถ้าสังเกตผมไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องของเอกสารการประชุมอะไรนั่นเลย นะฮะเพราะนี่ครับ สาระสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรครับเอกสารการถือครองหุ้นบัญชีรายชื่อใครถือครองหุ้นนั้นมามันมีประวัติหมดอะเอกสารการจดทะเบียนบริษัท ไอ ที วี นะครับ จดทะเบียนมาทำอะไรวัตถุประสงค์ จดทะเบียนเลิกมีไหม มีไหมเคยจดทะเบียนเลิกไหมถ้าถ้ามีนี่อาจจะจบเลยนะเพราะบริษัท ไอ ที วี ไม่มีแล้วมีไหมฮะถ้ามีไอ้นี่เป็นสาระสำคัญ เอกสารการฟ้องกับสปน.แล้วก็รายงานงบดุลบัญชีคุณมีวัตถุประสงค์ของการทำงานในแต่ละปีว่าการภาษาชาวบ้านเนี่ยคุณมีรายได้มาจากอะไรเอา ถ้ามีรายได้จากสื่อมันก็เป็นสื่อไงถ้าถ้าไม่มีรายได้จากสื่อไปลงทุนไปซื้อหุ้น มันก็ไม่ใช่สื่อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเอกสารสำคัญส่วนกระพี้เนี่ย คือการที่คุณไปตั้งแง่กับคนที่มีคำถามในที่ประชุมอ่ะผู้ถือหุ้นอ่ะเฮ้ยเป็นใครวะการเมืองส่งมาหรือเปล่าใครอยู่เบื้องหลังเอ้ยคนที่ตัวเล็กไปมีตัวใหญ่ อันนี้กระพี้เพราะคุณพิธาบอกจำไม่ได้โอนหุ้นตอนไหนเตือนความจำให้อย่างนี้คุณเรืองไกรบอกคุณพิธาโอนหุ้นไป สี่หมื่นสองพัน หุ้น ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี หกหก โอนให้ใครครับโอนให้ภาสินลิ้มเจริญรัตน์คนนี้เป็นใครภาสินเป็นน้องชายคุณพิธานั่นแหละอันนี้สั้นๆนะคุณเรืองไกรบอกจะเตือนความจำให้ส่วนนอกจากเรื่องของใบโอนหุ้นซึ่งมีการเปิดเผยมาครั้งแรกเนี่ยยังมีเรื่องของหมายเหตุในเอกสารงบการเงินนะครับข้อที่สิบนะซึ่งมีการระบุถึงการไปทำสื่อโฆษณานะฮะ นะมีการมาเปิดหลักฐานถึงเรื่องนี้แล้วก็มีท่านหนึ่งที่แชร์สองเอกสารฉบับนี้ของคุณเรืองไกรแล้วก็มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจคืออาจารย์ชูชาติศรีแสงครับอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาบอกว่าจากเอกสารนี้ท่านเห็นอย่างนี้ครับบอกว่าชื่อคนโอนเนี่ยมันระบุชัดเจนว่าเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ส่วนชื่อคนรับโอนก็เป็นคุณธาสินลิ้มเจริญรัตน์ ท่านเห็นอะไรไหมฮะ มันไม่มีคำว่าผู้จัดการมรดกสักคำ ดังนั้นท่านสรุปอย่างนี้ครับว่างั้นหุ้นนี้ก็ของคุณพิธาสิ ท่านมองอย่างนี้ด้วยว่าต่อให้จะอ้างว่าเป็นทรัพย์มรดกที่ยังไม่ได้แบ่งพิธาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะรับทรัพย์ชิ้นนี้ใช่ป่ะ คุณเป็นลูกนี่ใช่ไหมฮะนี่ก็คืออาจารย์ชูชาติชูชาติศรีแสงนะครับให้ความเห็นไว้น่าสนใจส่วนโอ้โหมีแต่ความเห็นที่ไม่รอดเอาทางรอดบ้างมีมีครับคุณอลงกรณ์พลบุตรครับ นะอดีตกรรมการบริหารของพรรคประชาธิปัตย์นะให้ความเห็นว่า ในเรื่องของหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยไม่โดนแน่แล้วก็เชื่อด้วยว่ากกตเนี่ยจะปิดสำนวนนี้ในชั้นกกตภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน